สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดี พี่ท็อปสวัสดีพี่เตี้ยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเตี้ยง้วนชวนคุยก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะฮะทุกวันจันทร์
ครับ ครับ
สองทุ่มเศษๆวันนี้ก็ ตอนที่17แล้ว นะที่จะมาพูดคุยกันนะครับก็ผ่านไปเรียบร้อยในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนะครับนัดแรก
ครับ อืม ครับ
แล้วก็แต่ว่าที่จะพูดถึงก่อนเลยครับพี่เตี้ยพูดถึงเกมเมื่อคืน
อืม
นี้ก่อน เวสต์แฮมอาร์เซนอลฮะ โอ้โห
ครับ
ผมก็ดูผมดูอยู่ก็เลยอยากพูดถึงนิดนึงนะครับพอดีพี่ท็อป
อืม
เขาเป็นสักขีพยานอยู่ด้วยพอดีฮะก็เอาง่ายๆเลยพี่ ไอพี่เตี้ยเห็นดูไฮไลท์ยังฮะเมื่อคืน
ผมพอดีไม่ได้ดูไฮไลท์ผมไปทำคู่นี้ที่ PPTV พอดี
อ๋ออ้าวผมไม่ได้ดูไฮไลท์แต่ทำมาพอดีแฮนด์บอลไหมพี่ลูก
อ๋อ อ่า
2-1แฮนด์บอลไหมถามก่อน
ลูก2-1แฮนด์บอลไหมมันไม่ชัดขนาดที่ทำให้ลูกโหม่งของล็อบโฮลดิ้งที่มาโดนแขนใช่ไหม
ครับ
จังหวะแรก
อืม
นั่นแหละผมว่ามันเบาไปนิดนึงมันรู้สึกมันชุลมุนอ่ะ คือมันก็ขึ้นไปโดยที่มันไม่มีเจตนาซึ่งฝรั่งมัน
อืม
ผมว่าฝรั่งมันไม่ได้หยุดยิ้มขนาดนั้นอ่ะจริงๆมันมองแฮนด์บอลได้ไหมได้
ได้
แต่ว่ามันก็แค่ มันเป็นช่วงมันรุมมาตุ้มกันแหละแล้วมันก็ไม่ได้ มีเรื่องของตัว
อืม
เจตนามือไปชกเลยอะไรเงี้ยมันก็คือ มันก็พลุงพลังกันหมดอะตรงนั้นอะ 3-4 คน
อืมอืม
อืม
นะ
นะฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วจริงๆมันไม่ จริงๆเนื้อเกมจริงๆเนี่ย เวสต์แฮมอะเขาทิ้งอยู่แล้วผมว่าหรือเบื้องต้นมันทิ้งอยู่แล้ว
ครับ อืม
เพราะว่ามันมีภารกิจอย่างที่ผมทำรายการอยู่ก็บอกแล้วว่า ในการ โดนแฟรงก์เฟิร์ต 1-2 เนี่ยมันต้องเอาคืนอ่ะมันต้องเน้นเต็มที่ไม่งั้น ถ้าไม่มี สมมติสกอร์ 1-1 นะ แมตช์กับแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะ 1-1 ผมว่า อาร์เซนอลอาจจะเจอของใหญ่กว่านี้
อืม
อืม
เจอทั้งอันโตนิโอเจอทั้งซูเชกตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้ว
ครับ
และการเสียลูก set play 2ลูกเนี่ยมันก็มีผลต่อไอ้ขาด2คนนี้เหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ขาด2 คนนี้มันก็คือลูกกลางอากาศเนี่ยโอ้โห
ลูกสอง
มันดูขี้เหร่มากเลยนะ
อืม
แต่ก็ต้องชมเรื่องของ ความผมบอกว่าอะไรอาร์เซนอลเป็นความหลากหลายระดับหนึ่งนะความลงตัวใช้คำนี้ลงตัวระดับหนึ่งที่ว่า พวกเขามี คนเคลื่อนที่ด้วยลูกบอลเคลื่อนที่แนวลึกเคลื่อนที่ในจังหวะโต้กลับได้ดีนะครับ
อ่า
อืม
เอ็นเคเทียเอง ซาก้าเองหรือรวมไปถึง โอลิกาหรือว่าพวกกลุ่มมิดฟิลด์หรือเปนินี่เองเนี่ยผมว่า เขาเล่นบอลน่าตื่นตาตื่นใจนะ
อืม
อืม แต่ผมว่าเขาเวสต์แฮมเขาก็จัดแปลกๆก็อย่างพี่เตี้ยบอกอะถ้าเป็นผมผมจะเอาดีแคนไลท์ลงไปทำไม
ไม่
ถูกว่าเราไม่เปลี่ยนไม่
มัน ไม่ใช่คืออย่างนี้ก่อน ดีแคนไลท์อ่ะ คือการ refresh ตัวเอง ในระยะสั้นๆเนี่ยผมว่าดีแคนไลท์อ่ะ มันฟื้นตัวเร็วกว่าไอ้โทมัสทูเชค
อืมโอเค recovery เร็วกว่า
ใช่ถูกต้องเพราะนั้นก็ทำให้รู้สึกว่าเรา มองเห็นถึงการวางแผนที่อาจจะดูแยบยลนะแต่ผมเข้าใจว่า เดวิดมอยเองเนี่ย คือมันต้องทิ้งอะมันจำเป็นต้อง ถามว่าจริงๆอยากทิ้ง 100% ก็ไม่อยากทิ้ง คือมันก็มีลุ้นจริงๆแล้วผมว่าบางทีเดวิดมอยคิดเยอะไปนิดนึง ไม่งั้นเกมเมื่อคืนเนี่ยมันจะสนุกกว่านี้
อืม
อาร์เซนอลจะเจองานยากกว่านี้
อืม ครับ แต่ผมว่า ก็เป็นคือถึงแม้ว่าเวสต์แฮมจะเล่นไม่เต็มไม่คือเล่นปกติเลยแหละแต่ว่าก็ยังเป็นเกมผมว่าเป็นเกมที่ก็โอเคนะ ก็ดูสนุกดีเพราะว่า
ก็สนุก
ใช่ตลอดโบเป้นแกก็ดีดดีอ่ะเป็นห่วงเลยแล้วปีหน้าจะตามใครจะไปก่อนกัน
ดูสนุก
<laughs> นี่แคนไลท์กับจอห์นโบเป้น
อืม
อืม
แล้วพี่ท็อปฮะดูทีมตัวเองได้เป็นไงฮะเมื่อคืน
คือมันก็มี
ของจริงเมื่อคืนเนี้ยไม่รู้อยู่แล้วว่าเวสต์แฮมเหลือเซนเตอร์ฮาฟตัวจริงแบบที่อาชีพแค่คนเดียว
ครับ
ก็เหลือซูม่าคนเดียวแหละ อันนี้ก็ไม่แปลกผมก็ว่าไม่แปลกที่มันโดนลูกคอร์เนอร์สองลูกรวดเลยอ่ะแล้วยิ่งไม่เอาซูเชกลงด้วยอ่ะไปกันใหญ่เลย ก็ถือว่าไปโชคดีกับอาร์เซนอลไปเมื่อคืนนี้ที่เวสต์แฮมเองไม่พร้อม แต่ว่าไอตัวเดดบอยอ่ะผมก็เห็นด้วยเขาผมว่าเขาลังเลอ่ะ ถ้าไปดูเกมก่อนที่เจอแฟรงก์เฟิร์ตนะ
อืม
มันจัดตัวเร็วกว่านี้อีกนะจัดตัวที่แย่กว่านี้อีกนะ
ครับ
คือเหมือนกับว่ามันก็ไปวัดกับแฟรงก์เฟิร์ตนัดแรกก่อนคิดว่าเล่นในบ้านไง
ใช่
แล้วผมก็อาจจะคิดว่าเขาอาจจะพลาดพอพลาดปุ๊บ
ใช่
พอเกมที่สองอาจจะมีลูกลีลาเอ้ยเรียกว่าลังเลหน่อยว่า
อืม
ยังไงดีวะจะลีกจะยังไงหรือบอลถ้วยจะยังไงอะไรแบบเนี้ยก็เลยออกมารูปนั้นที่การจัดตัวที่สุดคนแรกเมื่อวานนี้ของเวสต์แฮม
อืม
ผม
แต่ผมก็มั่นใจลึกๆแหละว่ามันก็อาร์เซนอลก็ไม่น่าพลาดง่ายๆหรอกแม้ว่าจะเสียวหน่อยเจอบอลเว่นตีเสมอนี่ก็เสียวนะเอาจริง
ใน
ครับ
อืม
แต่ว่าพอแต่ก็แต่คิดว่าก็เกมโดยรวมมันก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากความผิดพลาดมันก็ยังไม่มีพลาดอะไรเยอะ ก็ตามเกมมันก็ได้ลูกที่สองก็โอเคก็จบ
แต่ว่าจริงๆจริงๆเสนอในส่วนของอาร์เซนอลนิดนึงคือ
อืม ครับ
ผมชอบใจ ในความที่เขาเอาเอ็นเกเทียมานะ มันทำให้
อืม
ผมพูดในรายการบอกว่าเนี่ยมันคือฟุตบอลที่ทำให้ อาร์เซนอลยุคใหม่ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลเอง happy กับ shape ทีมที่ณเวลานี้นะ เหตุผลคือ
อืม
ลากาเซตเองเนี่ยผมว่ามันเหมือนฟุตบอลเอาอะ คือเขาเคลื่อนที่ไม่ได้เคลื่อนที่ตามพวกนี้ไม่ทันอะ
อืม
ครับ
อืม
ไอ้พวกนี้มันคือแบบโอ้โหเล่นกันแบบ รู้อกรู้ใจมากนะครับ
อืมอย่างถ้า
ทางฝั่งของเวส แฮมผมว่าแฟนเวสแฮมเข้าใจเดวิดมอยว่า
อืม
มันมาถึงตรงนี้ต้องชมเดวิดมอยก่อนว่าเขาผสมทีมได้อย่างลงตัวมากๆพัฒนาขึ้นแบบชนิดแบบต้องมองนะต้องมองเวสแฮมว่าพัฒนาขึ้นดีมาก แต่ในขณะเดียวกัน
ครับ
มันก็เข้าใจตรงนี้ว่ามันมีงานแบบโอ้โหมันไม่เคยมาถึงตรงนี้หลายสิบปีแล้วอะ
ใช่ใช่
ถูกไหมเพราะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะ shortcut ได้ไปถึงแชมป์ได้เพราะนั้นก็มันก็คิดได้แหละ
มัน
ก็ผมว่า 100%เวสต์แฮมเขามุ่งไปที่ถ้วยยุโรปอยู่แล้ว
คือ
นะเพียงว่าเดี๋ยวเกมเมื่อคืนมันก็ต้องสู้ตามหน้าเสือมันก็จะไปแบบโอ้โหจะไป
ใช่
drop ทุก11คนก็เกินเหตุเดี๋ยวก็มีปัญหา
ไม่ก็ถ้าวัดตามจำนวนเกมที่เหลือก็ถ้ายูโรปาลีกถ้าชนะสองเกมก็ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วไง
ครับ
แต่ถ้าผ่านทางลีกเนี่ยมันอีกสี่เกมอ่ะมันก็เลยแบบ
โอ้พี่
ผมว่าถ้าควรทิ้งแล้วล่ะผมก็ต้องไปทางนู้นอ่ะไปทางบอลถ้วยอะถูกแล้วล่ะ
มัน
ทิ้งอยู่แล้วเพราะดูจากแต้มเอาตอนแต้มตอนนี้เอาเวสต์แฮมเลยนะจบเมื่อคืนเนี่ย52
มันจบแล้วไงเวสต์แฮมมันจบแล้วเมื่อคืนเนี่ยไอ้ top four อ่ะอืม
จบแล้ว top four นี่ตอนนี้ 63ยังไงก็ไม่ทัน
ไม่มันก็ มันลุ้นยูโรป้าได้ไงมันลุ้นยูโรป้าได้แต่ว่า
อ่าใช่มันไปสายยูโรปาลีกแล้วตอนนี้มันต้องไปทุ่มเททางนู้นละ
ใช่ทีนี้
อืม
ไอ้เรื่องแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมว่าลืมไม่ได้เลย คือถามว่า
อืม
เรามาพูดถึงความ ทีมที่มันจะต้องคุณภาพทีมไปถึงแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ผมว่าเวสต์แฮมอ่ะ มาได้ถึงตรงนี้นะ ก็ต้องบอกว่าเก่งมากแล้ว
อืม
อืมใช่
อืม
แล้วก็มีลุ้นไปถึงแชมป์ยูโรปาลีกซึ่งอันเนี้ยเครดิตอันเนี้ยก็ต้องมองว่าโอ้โหเขาเดวิดมอยทำงานได้ดีมากๆนะอันนี้ไม่ได้แบบว่าผลงานเขาดีไม่ใช่พี่นะ
ครับใช่เห็นด้วย
เดวิดมอยเหมาะกับทีมที่ กลาง ถึงเกือบล่าง
ครับ
อย่างดูเขาทำที่เอเวอร์ตันนี่เขาก็ทำดี ฟุตบอลแบบเข้าใจว่า
ดี
มึงไม่มีเงินเยอะ ไม่มีสตุ้งสตางค์ไม่มีเรื่องของความเป็นเสน่ห์ที่จะดึงซูเปอร์สตาร์มาได้ สร้างเรื่องของ character ทีม
อืม
ดีมาก แล้วคิดดูคุณเอาเจอร์ราร์ดโบเว่นมาเบนลาม่ามา มันตอนแรกก็ไม่มีเอ้ยมันมาไหวไหมวะแล้วมันดูมันเล่นกันดิโอ้โห
อืม
แต่ก็ยังเชื่อว่าเสียแน่ๆคือดีแคนไลท์
ผมว่าโบเว่นแหละไปด้วยพี่
ชัวร์
ชัวร์โบเว่นด้วย
โบเว่นผมยังดูว่ามันยังไม่ทะลุมันยังไม่ทะลุคลาสในส่วนของ
อ่า
ตัวที่จะขึ้นไปทีมใหญ่ เขาเล่นเนี่ยเขาเล่นทีมอย่างเงี้ยสนุกแต่ดีแคนไลท์มันตอบโจทย์ชนิดแบบโอ้โห
อืม
หนึ่งเลี้ยงกินตัวได้สอง
ครับ
tackle ได้สามยิงประตูได้ สี่อายุน้อย เนี่ยมันคืออะไรที่ สมบูรณ์แบบมากสำหรับดีแคลนไรซ์แล้วก็เชื่อว่า เวสต์แฮมก็ขาย
ผมว่าไปแมนยูแหละ
ก็ไม่รู้แล้วแต่ผมเชื่อว่า หลายทีมได้ไปเนี่ยมันก็เหมือนได้ ใครล่ะได้ กองเต้บวกกับ ใครล่ะ ถ้าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เก่งๆของบาร์เซโลนา บุสเกต
บุสเกต
คือสองคนเนี่ยมารวมกันเป็นดีแคลนไรซ์
ก็ ประมาณนี้นะคู่แรกที่เราพูดคุยกันก็คืออาร์เซนอลกับ
ผมยืมไลน์หน่อย
ครับอาร์เซนอลเอาชนะไปได้2-1นะครับพี่เตี้ยครับมีคุณโพลีโกเบอร์ถามมาแต่ไม่ตอบก็ได้นะครับไม่เป็นไรเขาบอกพี่เตี้ยครับรบกวนถามว่ายูไปไหนครับแมตช์ราชบุรีถ้าตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ
อ๋อ ก็มีอาการบาดเจ็บครับ
มีการบาดเจ็บนะครับก็เลยไม่ได้ลงเพราะว่า
มีการบาดเจ็บครับก็เลย
พัก
ต้อง คือตอนนี้ก็คือบาดเจ็บเราก็คงไม่เสี่ยงมากเพราะว่า มันก็มีงานใหญ่รออยู่มันก็ต้องตอบแบบเหมือนเดวิดมอยอ่ะ
ครับพี่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เราก็ต้องใช้
ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์
ผู้เล่นให้เต็มศักยภาพ
อ่านเฉย
กับทีมมากที่สุดกับจำนวนแมตช์ที่เหลือเราก็ต้องดูว่า
อ่านเฉย
ใช่ใช่
แมตช์ไหนสำคัญอะไรยังไงนะครับ
เพราะว่าเราเข้าใจอยู่ว่าเราก็หวังอยากจะไป แชมเปี้ยนลีกแต่ในเดียวกัน ถ้านักเตะไม่พร้อมเราต้องแบกเรื่องของอาการบาดเจ็บลงสนาม แล้วเรามีเวลาอยู่ประมาณสัก20 วัน ถ้ามันหายไม่ทัน งานจะงอก
ครับ
อืม
ก็เลยต้องยอมที่จะ
อืม
drop ผู้เล่นบางคนออก อันนี้ก็ผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนอาจจะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แต่ผมก็อยากให้เข้าใจว่า งานสำคัญมันเราก็รออยู่กันถามเอาทุกเกมไหมเราเอาทุกเกมเลยแหละ เห็นว่าถ้ามันไม่สามารถเข็นลงสนามได้แล้วมันทีม physio บอกว่ามันเสี่ยงเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามันเสี่ยงก็ไม่สมควรจะเล่นครับ
นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ
โอเค
พี่ตอบด้วยแต่ พี่ท็อปมีอะไรเสริมคู่เวสต์แฮมอาร์เซนอลไหมฮะ
ไม่มีแต่จะบอกว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลปีหน้าการันตีเล่นบอลยุโรปแล้วแค่นั้นเองจบ
อ๋อ
อืม
พี่ฟอร์มขนาดนี้ก็
ถ้วย ถ้วยไหนไม่รู้ ถ้วยไหนไม่รู้แต่ว่า
ยินดีด้วยอาร์เซนอลจริงๆ
อ้าวไม่จะบอกว่าถ้วยไหนไม่รู้ไงแต่ปีหน้าได้ไปยุโรปเขาแล้วแค่นั้นแหละ
เข้าใจ
เออ
ว่ามันก็เหมือนกับที่พี่เตี้ยชมเดวิดมอยแหละผมก็ชมอาร์เตต้าเลยนะ
อืม เออ
ช่วงแรกนี่คือรุ่มๆดอนๆกระท่อนกระแท่นจะไปโอ้โดนกดดันอย่างที่เราคุยตั้งแต่เริ่มต้นของเตี้ยง้วนชวนคุยเลย
อืม ครับ
อืม
อืม
ก็คือให้เวลาเขาอะให้เวลามันก็เกิด
อืมอืม อืม
ผลิดอกออกผลนะครับเอาคู่อีกคู่หนึ่ง
คือบอลมันมีทรงอยู่แล้ว ครับ
ครับ คู่ก่อนคู่อาร์เซนอลเมื่อวานนี้ท็อปฟี่ เอเวอร์ตันเอาชนะเชลซีไปได้1-0โอ้โหก็เป็นอะไรที่ ก็ผมตั้งใจดูเลยนะผมอยากจะรู้ว่า เอเวอร์ตันจะเล่นเหมือนเล่นกับลิเวอร์พูลไหม
<laughs>
แล้วก็เชลซี
ผมก็ตั้งใจดูนะ
เป็นไงพี่เป็นไงพอดูแล้วเป็นไงบ้างฮะพี่เตี้ย
เพราะว่า ผ มแค่รู้สึกว่าทำไมคุณไม่ย้อนหลังกลับไป4เกม คุณเล่นเหมือน feeling ที่เป็นทีมเล็ก
จะเล่นแบบนี้
เล่นเป็นทีมเล็ก
เล่นแบบนี้เนี่ยครับพี่
เล่นเหมือนทีมเล็กที่หนีตายแล้วก็ไม่ต้องสวย เพราะว่าแฟรงค์แลมพาร์ดมาถึงปุ๊บต้องการความ perfection ซึ่งมัน
อืม
เขา
ไม่ตอบโจทย์อยู่แล้ว เหมือนทำรู้สึกว่าณเวลาเนี้ย แลมพาร์ดเข้าใจความเป็นเอเวอร์ตัน คุณต้องเล่นให้หนักคุณต้องเล่นให้แบบชนิดแบบคู่ต่อสู้เนี่ย คานออกนอกสนามเลย
อืม
ซึ่งเป็นเกม tackle เป็นเกมที่ต้องวิ่งเข้าหาเกมที่ต้องไล่เป็นเกมที่อะไรหมาจนตอกเล่นแบบไหนเล่นแบบนั้น ซึ่งนี่แหละครับ
ครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่เอเวอร์ตันแสดงให้เห็นถามว่าโอเค ผมก็ใช้คำว่า โชคดีที่ชนะ